ตีสามครึ่งครับ กลับจากการ แคมปิ้ง ประสบการณ์ชีวิตครับ ครั้งแรกครับ ไม่สามารถกางเต็นท์จนจบทริปได้ น้ำท่วมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว All Camping View ของเรานะครับ วันนี้ผมเองก็ มีประสบการณ์ในการกางเต็นท์ช่วงฤดูฝนนะครับ จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ คือ เมื่อไม่นานมานี้ครับ เราได้ไปกางเต็นท์กันที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดนครนายกนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจ เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไป ไปกางเต็นท์กัน ตั้งใจว่าจะไปนั่งชิลๆทำกับข้าวเล่นน้ำอะไรกันครับ แต่ว่า บรรยากาศ บรรยากาศมันดีครับ เราก็เลยเปลี่ยนแผนกันจริงๆเราเคยไปไปกันที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง ก็เพื่อนๆก็ไปหาดูคลิปในช่องได้นะครับ พอดีพอบรรยากาศดีก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะกางเต็นท์กัน ซึ่งจุดที่เรากางเต็นท์ ก่อนหน้าที่เราจะกางครับเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำเราแล้วว่า มันมัน มันใกล้ธารน้ำ และช่วงช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะครับ ถ้า ถ้ากรณีฝนตกหนักและน้ำขึ้น มันจะต้องเก็บของแล้วมันจะกางไม่ได้ เราก็ด้วยความไม่รู้ครับ ไม่คิดว่า มันจะ มันจะขนาดนี้ ซึ่งไม่เคยเจอจริงๆ ชนิดที่ว่า ออกจากเต็นท์ปุ๊บเท้าเหยียบน้ำทันที เหตุการณ์เป็นยังไง ฝากเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยนะครับ การมาแคมปิ้งนะครับ วันนี้แบบ ไม่ได้นัดล่วงหน้าครับ ตั้งใจมากาง tarp เล่นน้ำเฉยๆครับ พอดีรู้สึกเปลี่ยนใจเลยอยากค้างกันตอนนี้ ไม่มีไฟครับ ใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือกันอย่างเดียว เป็นไงน้องไอ้มืดไหมลูก ฮะ โอ้โห มืดเลยครับตอนนี้ กำลังทำกับข้าวกันครับ เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้ครับ
ทุลักทุเล
ทุลักทุเลทัวร์
ทุลักทุเลทัวร์ หนักเลยวันนี้ฝนครับ
มาแบบกระทันหัน
นี่ครับ ตัวตัวตัวสร้างเรื่องครับ
บอลทำลายชาติ
สร้าง สร้างเรื่องของวันนี้ครับ
มาแบบกระทันหันนะ
ขอขอได้รับความสนับสนุนจาก ซีอิ๊วขาวภูเขาทองด้วยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์เข้าให้เรานะครับภูเขาทองครับ นี่ครับภูเขาทอง ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ในครั้งนี้ด้วยภูเขาทองนะ ของแท้ครับ วันนี้ของแท้ครับ หาดทองย้อยของแท้ครับ ตกตกไม่ไม่เบาด้วยครับ ตอนนี้ณเวลานี้กี่กี่ทุ่มแล้วครับตอนนี้
ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนะครับ เม็ดฝนยังคงลงโปรยปลาย เสียงฟ้าก็ยังคำราม
กับข้าวยังทำอยู่ครับ
กับข้าวก็ยังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเชฟครับเพราะไม่ถ่ายนะครับ ดูเชฟนะครับ เชฟ เชฟเมนูอะไรครับวันนี้
หมี่มั่วครับ
มีมั่วนะครับ มีมั่วกับกับทริปทุลักทุเลเถื่อ สุดยอดครับ โอ
สุด้สุดสุดสุด
อิ่มเลยผมอิ่มฝนเลยรอบนี้ สุดตีน ตีสองครับ
เนี่ยแปลกใจอยู่เดียวว่าเกงกูอะ
ตกเปียกโลก
ฮะ
เปียกโลก
เปียกไปไหน ตากตากไว้บนไอ้ท้องผ้านี่ใครเอา
ผมเก็บเลยปะ
เออไว้อย่างนี้เลยยังไม่ต้องเก็บหรอก
ผมเก็บเลยใช่ไหม
เตรียมเก็บท้าปล่อยเลย
ครับเอาไงเนี่ย
ปล่อยไว้ เฮ้ย
ปล่อยไว้
มันคง บางคนคง
เอาแล้วลุงนี่